ข้อใดไม่ใช่สมการที่อยู่ในวัฏจักรการละลาย พลังงานการละลายน้ำของ โซเดียมไนเตรตนะ อันนี้อ่านว่าโซเดียมไนเตรต ปึ๊บ ก็มีสมการ 1 2 3 4 ให้มา สมการแรกโซเดียมไนเตรตได้เป็นโซเดียมไอออนในสภาวะแก๊สบวกกับไนเตรตไอออนในสภาวะแก๊ส ข้อที่ 2 เป็นโซเดียมไอออนในสภาวะแก๊สกลายเป็นโซเดียมไอออน AQ คือเป็น aqueous แปลว่าสารละลาย ข้อที่ 3 เป็นไนเตรตไอออนได้เป็นแก๊ส ได้เป็นไนเตรตไอออนบวกในสภาวะแก๊สเป็นในสารละลายถูกปะแล้วก็เป็นโซเดียมไนเตรตในสภาวะแก๊สได้เป็นโซเดียมไอออนในสภาวะแก๊สบวกกับไนเตรตไอออนในสภาวะแก๊สนั่นเอง ทีนี้วัฏจักร พลังงานการละลาย ของ น้ำของ <laughs> โอเค ก็คือวัฏจักรพลังงานการละลายน้ำของโซเดียมไนเตรตเนี่ย หรือของสารประกอบไอออนิกเนี่ย มันมีอะไรบ้างจำได้ไหมว่า เหมือนแบบ ก็คือการเกิดสารประกอบไอออนิกเนี่ยมันจะมีขั้นตอนถูกไหมขั้นตอนในการเกิดทั้งหมด 5 ขั้นตอนไม่รู้ว่าจะจำได้กันหรือเปล่า โดยขั้นตอนแรก ก็เป็นอารูปแผนภาพเลย ขั้นตอนแรกก็คือเป็นการระเหิดถูกไหมเป็นการระเหิดเพื่อเปลี่ยนจากแคลเซียมอะตอมของโลหะในสภาพของแข็งเป็นแก๊สเป็น แล้วก็เปลี่ยนจากอะตอมที่เป็นแก๊สเนี่ยเป็นอะตอมเป็นไอออนบวกโดยใช้พลังงานไอออไนเซชันเป็นพลังงานที่ใช้เพื่อดึงอิเล็กตรอนออกมาในสภาวะแก๊สก็ได้เป็นไอออนบวกมาแล้วเสร็จแล้ว โบรมีนที่เป็นของเหลวเนี่ยก็จะมีพลังงานสลายพันธะเพื่อกลายเป็น อะตอมของโบรมีนอะตอมของโบรมีนอิสระในสภาวะแก๊สและโบรมีนเนี่ยมันเป็นโลหะมันชอบมันเป็นอะโลหะมันชอบรับอิเล็กตรอนมันก็เลยรับอิเล็กตรอนที่ไอออนบวกปล่อยมาได้เป็นไอออนลบซึ่งพลังงานตรงนี้เรียกว่าพลังงาน EA ก็คือพลังงานที่คายออกมาเพื่อรับอิเล็กตรอนในสภาวะแก๊สก็ได้เป็นไอออนบวกกับไอออนลบมาแล้วถูกปะเสร็จแล้วก็ไอออนบวกกับไอออนลบเนี่ยก็คือมีประจุบวกประจุลบก็เกิดแรงดึงดูดทางไฟฟ้า กลายเป็นพลังงานที่เรียกพลังงานแลตทิชคายพลังงานออกมาเพื่อสร้างเป็นสารประกอบใหม่ที่เรียกว่าแคลเซียมโบรไมด์ซึ่งกระบวนการสีส้มเป็นกระบวนการดูดพลังงานกระบวนการสีเขียวคือเป็นกระบวนการคายพลังงานนี่คือเป็นกระบวนการทั้งหมดที่ใช้ในการเกิดสารประกอบไอออนิกถูกปะแต่เมื่อเราเอาสารประกอบไอออนิกเนี่ยไปละลายน้ำ เอาสารไอออนิกไปละลายน้ำปุ๊บ ก็คือ ถ้าสมมติเขียนโซเดียมไนเตรตเป็นแผนภาพเมื่อกี้ เราก็จะได้ก็คือคิดว่าคงเขียนได้ถูกปะเพราะนั้นโซเดียมไนเตรต ที่เป็นสภาวะ ที่เป็นของแข็งเนี่ย การเปลี่ยนแปลงอันแรกคือว่าจะมีการ สลายพันธะ ระหว่างโซเดียมกับไนเตรตก็คือเป็นการสลายแรงดึงดูดทางประจุไฟฟ้าเนี่ยที่มันดูดกันอยู่เนี่ย ที่มันดูดกันอยู่เนี่ยก็คือสลายมาเป็นอะตอมอิสระในสภาวะ แก๊ส เสร็จแล้ว พลังงานการละลายเกี่ยวข้องไงก็คือเอาไปละลายน้ำเพราะฉะนั้น โซเดียม เวลาเราเอาไปละลายน้ำเนี่ย โซเดียมเป็นไอออนบวกถูกปะ เวลาไปละลายน้ำปุ๊บ โมเลกุลของน้ำเนี่ย ก็คือ OH ถูกไหมเขียนอย่างนี้ก็คือ O ต่อทำพันธะโคเวเลนต์กับไฮโดรเจน ซึ่ง O เนี่ยมีค่า EN เป็นไงสูงกว่าไฮโดรเจนค่า EN คือค่า พลังงาน ที่ใช้ในการ ดึงดูดอิเล็กตรอนในรูปสารประกอบถ้ามี EN มากแสดงว่าจะดึงอิเล็กตรอนมาไว้ที่ตัวมากโคเวเลนต์เนี่ยแปลว่าแชร์อิเล็กตรอนกันใช้แต่ถ้า EN มากจะดึงอิเล็กตรอนมาไว้ที่ตัวเองมากเพราะฉะนั้นทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมากองอยู่ที่ O มากมีความสภาพเป็นขั้วลบเกิดขึ้นในขณะที่ไฮโดรเจนเนี่ยถูกดึงอิเล็กตรอนไปมากก็ทำให้แปลงสภาพเป็นขั้ว มีขั้วบวกแต่ว่าไม่ได้เป็นประจุเห็นไหมไม่ได้เป็น O ลบไม่ได้เป็น H บวกจริงๆแต่มีความเป็นลบมีความเป็นบวกเพราะฉะนั้นเวลาประจุบวกละลายเข้าไปเนี่ย ละลายน้ำเนี่ย น้ำมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ทำอะไรกับประจุไอออนบวกนี้เลยนะน้ำมันก็จะเข้ามาล้อมรอบเลย โดยเอาส่วนที่มีความเป็นขั้วลบเนี่ย มาล้อมรอบ เพราะว่าลบเป็นไงจะดึงดูดกับประจุบวกถูกไหมเพราะนั้น โซเดียมที่เป็นประจุบวกก็เลยถูกล้อมรอบด้วยออกซิเจนที่เป็น มีความเป็นลบไม่ได้เป็นประจุลบนะมีความเป็นลบค่อนข้างมาก นี่ และน้องคิดว่าไนเตรตเป็นยังไง ไนเตรตก็น่าจะเหมือนกันถูกป่ะไนเตรตเนี่ย เวลามันละลายน้ำปุ๊บไนเตรตเป็นลบมันต้องเอา ด้านที่มันเป็นบวกมากกว่าหันเข้าก็คือเป็น ไฮโดรเจนนั่นเอง ก็เอาไฮโดรเจนหันเข้า เห็นปะเอาไฮโดรเจนหันเข้าซึ่งมีความเป็นขั้ว มีสภาพเป็นบวกมากกว่า ก็จะเกิดแรงดึงดูดระหว่าง เกิดพันธะ อ่อนๆนะเราเรียกว่า เดี๋ยวค่อยพูดอีกทีนึงแล้วกันก็เกิดความเป็นลบดึงดูดกับขั้วที่เป็นบวก ของไนเตรต ปึ๊บ อย่างนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นมีแผนภาพให้ดูคือนี่ไง สมมติมีไอออนบวกกับไอออนลบอย่างเงี้ยเวลาละลายเงี้ยน้ำเข้ามาถูกปะไอออนลบไอตัวสีฟ้าใหญ่ๆเนี่ย คือออกซิเจน H ดำๆสองตัวนี้คือไฮโดรเจนเพราะนั้นไฮโดรเจนมีความเป็นขั้วบวกมากกว่าเพราะ EN มันน้อยกว่าถูกดึงอิเล็กตรอนไปถูกไหมมันก็เลยหันขั้วบวกน้ำหันขั้วบวกหันความเป็นขั้วบวกเนี่ยเข้ามาที่ไอออนลบในขณะที่ไอออนบวกน้ำจะเอา ออกซิเจนหรือความเป็นไอออนลบความเป็นขั้วลบมากกว่าเนี่ยหันเข้าเห็นปะ เพราะฉะนั้นแต่ถามว่ามีชื่อไหมแต่ละพลังงานมีชื่อนั่นเอง อย่างที่บอกว่าขั้นตอนแรกก็คือการละลายน้ำเนี่ยมี2ขั้นตอนเอง โดยขั้นตอนที่1เราจะเรียกว่า นี่จำได้ไหมจากนี้ปุ๊บของแข็งกลายเป็น อะตอมในสภาวะแก๊สเป็นไอออนด้วยนะ เราเรียกนี้ว่าเป็นพลังงานโครงร่างผลึกหรือ lattice คุ้นๆไหม หรือ lattice เป็นน้องคิดว่าจะเป็นดูดหรือคาย เห็นไหมว่า เป็นการ ปกติเนี่ย N มันต่อ O อยู่ถูกปะ ไม่ปกติโซเดียมเนี่ยประจุบวกดึงดูดกับไนเตรตประจุลบอยู่ เพราะนั้นการที่จะทำให้มันสลายเป็น2อะตอมนี้ได้เนี่ย ก็ต้องใช้พลังงานในการทำลายพันธะตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ดูดพลังงาน จำได้ไหมว่าขั้นตอนการเกิดไอออนิกเนี่ยมีขั้นตอนหนึ่งที่ชื่อเหมือนนี้เลยนะพลังงานโครงร่างผลึกหรือพลังงาน lattice เนี่ย คือขั้นตอนสุดท้ายไง ก็คือขั้นตอนที่มันเกิด สารประกอบไอออนิกไงก็คือจากอะตอมไอออนบวกในสภาวะแก๊สรวมกับไอออนลบในสภาวะแก๊สได้เป็นเห็นไหมว่ามันเปลี่ยนจากมันจะตรงกันข้ามเลย มันจะเป็น อันนี้ในการละลายมันจะเป็นของแข็งไปเป็นแก๊สแก๊สอันนี้จากแก๊สแก๊ส แก๊สแก๊สเป็นของแข็ง ก็คือถามว่าชื่อเดียวกันไหมคือใช่คือชื่อเดียวกันแต่ว่าถ้าเป็น ในการเกิดไอออนิกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการคายพลังงานเพื่อสร้างสารเพื่อสร้างพันธะไอออนิกก็เรียกว่า lattice คือชื่อเดียวกันเลยแต่นี้เป็น lattice เหมือนกันแต่เป็น lattice ที่เป็นดูดพลังงานเพื่อไปสลายพันธะให้เป็นไอออนในสภาวะแก๊สนั่นเอง ส่วนขั้นตอนที่2ก็คืออย่างที่บอก ไอออนบวกละลายน้ำน้ำหันขั้วลบให้ถูกปะ ก็จะกลายเป็นจากแก๊ส แล้วก็จะเปลี่ยน เป็น AQ AQ เนี่ยหมายความว่าละลายในน้ำคือมีโมเลกุลของน้ำเนี่ยมาล้อมรอบแล้วแค่นี้เองส่วนไนเตรตก็เหมือนกันจากสภาวะแก๊ส น้ำจะหันขั้วบวกให้หรือไฮโดรเจนให้ กลายเป็นไนเตรตในสารละลายถูกปะเนี่ยเท่านี้เองการละลายน้ำมีอยู่แค่นี้ ซึ่งจาก choice เขาบอกว่าอะไรจาก choice เขาบอกว่า โซเดียมข้อไหนไม่ได้อยู่ในวัฏจักรการละลายของโซเดียมไนเตรต ก็ นี่มีไหม นี่ไงเป็นพลังงานอะไรพลังงาน lattice หรือพลังงานโครงร่างผลึกดูดพลังงานถูกปะ เอ้ยลืมบอกไปเมื่อกี้เป็นอะไรไอ้ขั้นตอนนี้เป็นอะไร เป็นกับเราเรียกว่าพลังงาน ที่ทำปฏิกิริยากับน้ำถูกปะก็เรียกว่าพลังงาน hydration hydrate แปลว่าน้ำ hydrate แปลว่าน้ำถูกไหม hydration เป็นกระบวนการคายพลังงานคายเพื่อสร้างพันธะนั่นเอง รู้ใช่ไหมโน้ตนิดนึงนะว่า ดูดสลายคายสร้าง เพราะฉะนั้น อย่างเงี้ย มันจะเป็นการสร้างพันธะใหม่กับไฮน้ำถูกปะจำได้ไหมมีรูปสร้างพันธะกับน้ำเงี้ยเพราะนั้นมันจะสร้างพันธะมันต้องคายพลังงานดูดสลายคายสร้างถูกไหมต้องคายพลังงานอันนี้จะสลายพันธะก็ต้องดูดพลังงานเหมือนกัน ก็มีอยู่2พลังงานเองพลังงานแรกเป็นพลังงานโครงร่างผลึกพลังงานที่2เป็นพลังงานไฮเดรชัน ข้อแรกเนี้ยข้อที่1ไนเตรตโซเดียมไนเตรตในสภาวะของแข็งเนี่ยได้เป็นโซเดียม ในสภาวะแก๊สกับไนเตรตในสภาวะแก๊สซึ่งก็คือตรงกับพลังงานโครงร่างผลึกหรือพลังงาน lattice นั่นเองถูกปะขั้นตอนที่2จากอะตอมไอออนของโลหะในสภาวะแก๊สเป็น ไอออนของโซเดียมที่เป็น AQ ก็คือ aqueous สารละลายก็คือ AQ บอกแล้วว่าก็คือการที่โมเลกุลของน้ำเนี่ยมันมาล้อมรอบนั่นเองก็คือจะเปลี่ยนจากแก๊สเป็น AQ ก็ถูกต้องโซเดียมไอออนก็ถูก ไนเตรตก็ถูกไนเตรตเป็นขั้วลบน้ำจะหันขั้วบวกเข้าหาให้คือหาเอาไฮโดรเจนเนี่ยเข้าหาถูกปะ ส่วนข้อ4เนี่ยคือไม่มีถูกปะ ก็ไม่มีอยู่ในแผนภาพที่กล่าวถึงเพราะฉะนั้นตอบข้อที่4เพราะฉะนั้น การในเรื่องสารประกอบไอออนิกเนี่ย การพลังงานกับการเกิดสารประกอบไอออนิกเราจะต้องรู้ว่าการเกิดสารประกอบไอออนิกนี่มีทั้งหมด5ขั้นตอนด้วยนะในรูปก็คือ จากของแข็งบวกอันนี้คือยกตัวอย่างแคลเซียมที่เป็นของแข็งบวกโบรมีนที่เป็นของเหลวบวกแคลเซียมโบรไมด์ที่เป็นของแข็งเพราะนั้นกระบวนการก็คือจะต้อง พันธะไอออนิกเนี่ยก็คือเป็นแรงยึดเหนี่ยวทางประจุไฟฟ้าบวกกับลบถูกไหมต้องทำให้ไอออนโลหะเนี่ยจากสภาวะที่เป็นของสถานะของแข็งเนี่ยเป็นแก๊สโดยใช้พลังงานระเหิดถูกปะดูดพลังงานขึ้นมาเสร็จแล้วก็ จากแคลเซียมในสภาวะแก๊สเนี่ยต้องทำเป็นไอออนบวกก็คือมีการดึงอิเล็กตรอนออกมาถูกไหมก็เป็นพลังงาน IE เป็นพลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอนในสภาวะแก๊สเป็นแคลเซียมไอออน2บวกถูกปะ ส่วนโบรมีนก็ต้องสลายพันธะกลายเป็นโบรมีนอะตอมอิสระ2อะตอมและโบรมีนมันอยู่เป็นอโลหะมันชอบรับอิเล็กตรอนเพื่อจะให้มันเสถียรถูกไหมมันก็ไปรับอิเล็กตรอนจากโลหะที่มันปล่อยอิเล็กตรอนออกมาปุ๊บรับก็ได้เป็น โบรมีนลบถูกปะเป็นไอออนลบกับไอออนบวกเจอกันเพื่อจะสร้างพันธะก็ต้อง คายพลังงานดูดสลายคายสร้างถูกไหมคายพลังงานชื่อนี้ว่าพลังงาน lattice ตรงนี้เรียกว่าพลังงาน EA ถูกปะพลังงานที่ใช้ในการรับอิเล็กตรอนคายเพื่อไปรับอิเล็กตรอน นี่พอได้สารมาปุ๊บ เป็นสารประกอบไอออนิก ถ้าเราเอาไปละลายน้ำ ก็จะมีกระบวนการที่เกี่ยวข้องด้วยกัน2กระบวนการคือ ชื่อเดียวกันโครงร่างผลึกแต่ว่าเป็นการเมื่อกี้เป็นการสลายถูกไหม เป็นการคายเพื่อสร้างพันธะ แต่นี้เป็นการดูดเพื่อสลายพันธะคือจากโซเดียมไนเตรตในสภาพเป็นของแข็งเนี่ยสลายไปเป็นโซเดียมอะตอมในสภาวะแก๊สกับไนเตรตไอออนในสภาวะแก๊สถูกปะ ก็เรียกว่าพลังงานโครงร่างผลึกหรือพลังงานแลทิชเป็นการดูดพลังงาน ซึ่งไอออนเนี่ยเมื่อเป็นสภาวะแก๊สปุ๊บไปละลายน้ำเนี่ยโมเลกุลของน้ำจะเข้ามาจับโดยไอออนบวก โซเดียมบวกถูกปะไอออนลบเนี่ยก็จะเข้ามาจับ ไม่ใช่ไอออนลบก็คือน้ำเนี่ยต้องเอาขั้วลบเนี่ยเข้ามาจับถูกไหมเพราะว่าลบมันดึงดูดกับบวกแต่น้ำเนี่ยมันไม่ได้ออกซิเจนมันไม่ได้เป็นประจุลบโดยตรงมันเป็นแค่มีความเป็นขั้วลบนั่นเองเพราะว่ามันมีค่า En สูงกว่า H มันดึงอิเล็กตรอนไว้ที่ตัวมันมากมันก็เลย มีความเป็นขั้วลบมากกว่าแต่ไม่ได้เป็นประจุลบก็เลยดึงดูดกับโซเดียมส่วนในขณะเดียวกันไนเตรตก็เหมือนกันก็คือเป็นขั้วลบเพราะนั้นมันก็หาขั้วที่เป็นบวกมากกว่าก็คือไฮโดรเจนเนี่ยเข้าหา ก็ทำให้ เปลี่ยนจากแก๊สกลายเป็น AQ ก็แสดงว่าทำยาสร้างพันธะกับน้ำแล้วเป็นเราเรียกว่านี้ว่าพลังงานไฮเดรชันเป็นกระบวนการคายพลังงานเพื่อสร้างพันธะกับน้ำข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3เนี่ยเห็นไหมว่ามันอยู่ในกระบวนการหมดเลยข้อ 1 เป็นพลังงานโครงร่างผลึกหรือพลังงานแลทิชเป็นการดูดพลังงานข้อที่ 2 กับข้อที่ 3เนี่ยเป็นการสร้างพันธะกับน้ำเปลี่ยนจากแก๊สเป็น AQ ถูกปะเป็นพลังงานไฮเดรชันส่วนข้อที่ 4เนี่ย ไม่เกี่ยวข้องนั่นเอง โอเคนะ